จ่ายเบี้ยประกันไม่ไหว แค่ทำตาม 3 ข้อนี้ช่วยคุณได้แน่นอน ในกรณีที่เราชำระเบี้ยประกันไม่ไหวใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเดือนมี 3 ทางเลือกให้นะคะ ทางเลือกแรกก็คือว่าเรื่องการเวนคืนกรมธรรม์หรือว่าการยกเลิกกรมธรรม์นั่นเองนะคะ พอเรายกเลิกหรือว่าเวนคืนกรมธรรม์เราจะได้รับ คืนมาเป็นมูลค่าของเงินสดนะคะ แล้วความคุ้มครองในกรมธรรม์เล่มนี้ก็จะสิ้นสุดลงทันทีเลยนะคะสองก็คือว่าการใช้มูลค่าเงินสำเร็จนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะก็คือจำนวนเงินเอาประกันนะคะจะลดน้อยลงนะคะ แต่ได้รับความคุ้มครองชีวิตนะคะไปจนตลอด จนครบสัญญานั่นเองนะคะ3ก็คือว่าการขยายเวลานั่นเองนะคะ อันนี้จำนวนเงินประกัน เท่าเดิมนะคะ แต่ระยะเวลาที่ขยายนะคะลดน้อยลงไปจากเดิมนั่นเองนะคะเช่นคุณ A ได้ทำทุนประกันชีวิตที่1ล้านบาทชำระเบี้ยประกันมาแล้ว7ปีพอเข้าปีที่8คุณ A ไม่สามารถที่จะชำระเบี้ยประกันได้ ก็เลยไปสอบถามกับตัวแทนว่าถ้าเขาจะเวนคืนนะคะเขาจะได้รับเงิน เท่าไหร่ แบบที่คุณ A ทำค่ะเป็นแบบ 99/20 ใช่ไหมคะตารางการเวนคืนให้ดูปีที่7นะคะปีที่7มูลค่าการเวนคืนจะอยู่ที่ 91,000 บาทเองนั่นเองค่ะแต่ถ้าอยากรู้ว่ามูลค่าเงินสำเร็จจะได้เท่าไหร่นะคะก็จะอยู่ที่ 378,000 บาทนั่นเองนะคะแล้วก็ขยายระยะเวลาถ้าเราไม่เอา2อย่างนั้นถ้าเราไปขยายระยะเวลาก็คือจะขยายระยะเวลาในการ คุ้มครองชีวิตอยู่ที่33 ปี กับอีก340 วันนั่นเองนะคะเห็นไหมล่ะคะว่า3ทางเลือกใหญ่ๆที่สามารถให้เรานะคะ ได้รับผลประโยชน์จากกรมธรรม์ที่เราได้ถืออยู่นั่นเองนะคะ